อุ๊ย
ผิดพลาดทางเทคนิคแล้วค่ะ แต่ว่าบักเขือเผานี่มันหวานเนาะ มะเขือย่างเอาไปกินกับอิหยัง กับแจ่วแม่นบ่ ชิมเลย กินเขากิน
โอ๊ย โอ้ย ขอโทษเด้อ ผิดพลาดทางเทคนิคหลาย
เพิ่นมึงอยู่บ่ อาจจะเขียวนี่เด้อจ้า เพราะว่าบักพริกขี้หนู บักพริกเขียว
ตำบักพริกก็บ่แหลกเว้ย
อย่าแหลกแล้ว ใส่แต่ปลาร้ากับผงชูรสเท่านั้นตอนนี้บ่ ที่ใส่ปลาร้าอยู่บ่
ใส่ปลาร้ากับผงชูรส
ปลาแหลกอยู่บ่
เอาถ้วยงามๆ มาใส่เด้อ โอ้ มีผักแพว ผักอันนี้พอดีเลย
ล้างหมดแล้วผักนี่
ใส่ป้อมหมดเลยบ่
ใส่หมดเลย ส่ำนี้เนาะ มันได้ยำเนาะ
เออ
ต่อไปนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าแซ่บนะจ๊ะ แซ่บแบบบ่ปรุงแต่งหลาย ผ้าทอง ผ้าทองแท้ <laughs> ดึกถิ่มบ่
ดึกถิ่มเลยผ้าทองแท้น่ะ แต่ต้องผ่านเนี่ยก็ดึกถิ่ม
เฮ้ย
ว่าสิไปไล่ออกนำเขาอยู่ ไปกรุงเทพฯ มามื้อนี้
น้ำปลาแดกผ้าทอง ผ้าทองแท้จ้ะ ผ้าทองไอ้ผ้าทอง
อ่ะ แซ่บ
ยั่วก่อนนะจ๊ะ คน
ป๊าด 19 คนแล้วเบิ่ง
ซุปมะเขือแบบ
บ้านๆ เด้อ
แบบเขียว อันนี้ไม่มีสีเลยนะ ไม่มีสีแดงปนเปื้อนเลยนะ บักพริกเขียว บักเขือเขียว ผักเขียว
เขียวเบิด เขียวฮอดคน
ข้าวแลงนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่เฮาไปใส่เงินเทิงห้าง กินของห้างมาแล้ว เฮาก็กลับมากินซุปบักเขือนะจ๊ะ เราจะชิมกันนะคะ ใส่ผักแพรวหอม
เป็นไง
หอม ใส่สะระแหน่กับผักแพรวหอมแซ่บเลย ผ้าทองนิดนึง
ใส่แพทองพัน
ผ้าทองแท้อีกนึง ซื้อยี่ห้อปลาแดกนะจ๊ะ ซื้อว่าผ้าทอง แล้วเฮาเติมแท้ให้ อย่ามันปลอม เอาไปผักแพรวกับสะระแหน่มาอีก ใส่อีกแซ่บ เข้ากัน มา พอแล้ว ล้างไปแล้วสู ผักแพรวกับสะระแหน่ใส่กับไอ้ซุปบักเขือแซ่บเด้อ แซ่บอีหลี มันหอม บักเขือยาวเผามันก็หอมเหมือนกัน แล้วมาใส่อันนี้ เข้ากัน บ่ต้องไปปรุงอิหยังหลายเลย แซ่บ ปลาร้า
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
มะพร้าวมันหก นี่นะจ๊ะ ซุปมะเขือแล้วก็ใส่ถั่วญี่ปุ่น มาแล้วจ้า ผู้ใดนึ่งข้าวแล้ว เอาข้าวเหนียวมาคุยนะจ้า <laughs> มื้อนี้แม่ค้าร้านลาบ มาซุปบักเขือนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เยี่ยมมากค่ะ
อุ้ย เขาเจ้าคือสิงงแล้วว่าเฮาเฮ็ดหยัง
มันคือตำบักต้อง
มันแสบท้อง มันก็เลยมากินซุปบักเขือ
ไข่บ่น่ะ เดี๋ยวต้มปลามาตักแล้วจ้ะ เฮาสินั่งกิน
นั่งกินอยู่นี่ละ
เอากล้องไว้หั่นเด้อ เดี๋ยวต้มปลานะจ้า เดี๋ยวจะเอาต้มปลามาฝากจ้า
โอ้ย หกเลยเด้อ
ถ้วยน้อยไปบ่ ถ้วยนั่นแหละเนาะ
บ่ บ่ บ่น้อยดอก
นี่
ต้มปลา
ต้มปลาฮ้อนๆ นะจ๊ะ กินหัวหรือกินหาง กินหางก่อนเนาะ ต้มปลาใส่มะขามนะจ๊ะ หลังจากที่เฮาไปกินข้าวอยู่ห้างมา
ห้างไหนก็
ไอ้รังสิต แล้วเฮาก็กลับมากินต้มปลากับซุปบักเขืออยู่ห้อง
ซึบ
เมื่อกี้ตำต้อง <laughs> ตำต้องย่างเผ็ด
เอา
จ้า มากินข้าวนำกัน
แค่นี้เด้อ